วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
พาไปเที่ยวตลาดครับ
ด้วยกับหมอนทองเนี่ยชุดเนี้ยมันอยู่ในแปลงนั้นเลยที่ผมยืนพูดแล้วผมว่าไม่ได้ให้น้ำอ่ะแล้วดอกมัน ออกมาเองใช่ไหมเป็นมะเขือพวงใหญ่อ่ะนี่ครับรุ่นนี้เลยเรามีทริคมาฝากเลยนะสมมติว่าวันนี้เราตัดทุเรียนใช่ไหมเราจะรู้ว่าตลาดดีหรือไม่ดีเราอาศัยรถซิ่งอ่ะ ถ้ารถซิ่งเยอะแปลว่าตลาดเดินดีถ้ารถซิ่งหายอ่ะแปลว่าตลาดไม่ดี <laughs> เป็นตัวเอาไว้ตัดสินใจได้ครับ
ตัดสินใจอัตราการต่อรองของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมอเตอร์ไซค์ซิ่งเยอะแปลว่าตลาดเดินดีมาก
เราก็พอเล่นตัวได้หน่อย
ได้เยอะเลยพูดได้แล้วหวานจริง ขายแล้วพี่ขายแล้วพี่
ไปนะครับ
ขายแล้วพี่ โหนี่ครับเขาลุมกันอยู่ดูนี่ครับ ผมมีมีทริคด้วยนะสมมติว่าพี่ๆขับรถไปใช่ไหมแล้วเขาบีบแกเรียกใช่ไหมปิ๊ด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 แล้วพี่ๆไม่อยากให้เขามาพี่บีบแกใส่เขาเลยปิ๊ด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 คือเป็นอันรู้กันเดี๋ยวผมทำให้ดู
ได้เจ๊ดๆเลย
นั่นแหละต้องตึ๊ดตึ๊ด เออเนี่ยรู้เรื่อง เอาไปตามได้เห็นไหม โอเคนี่นี่นี่คืออันนี้คือสูตรพี่ใช้เบอร์อะไรกันอ่ะ
ซื้อตกไซส์กับโก้ครับที่
โบแพงไหม
ซื้อแปดสิบ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมไปลง เอ บี ซี ก่อนนะ
พี่โทรหาผมนะ
ถ้าต้องการผมจะโทรหา
โอเคครับพี่ถ่ายพวกเขาด้วยเขาได้ดังแบบนี้เลย พี่ถ่ายเลย
เดี๋ยว วันนี้ เอ บี ซี เท่าไหร่พี่
วันนี้ซื้อสองร้อยสิบบาทครับ
สองร้อยสิบบาท
ร้อยยี่สองร้อยยี่
สองร้อยยี่มีสองร้อยสิบมีสองร้อยสามสิบมีขอบคุณครับ
แล้วแต่สภาพของ
เด็ดดิ
พี่อย่าลืมผมนะ
แก่ไหม พี่ดูยังไงว่าแก่ขอเคล็ดลับหน่อยแบบเวลาพี่ขับผ่านแบบรู้เลยโหคันนี้แก่คันนี้ตึงคันนี้อ่อนคันนี้สองอะไรเงี้ย
ดูหนังดูสีดูขั้วดูอะไรอย่างเงี้ย
พวกมันจะปนๆเนาะไม่เสมอกันแก่ดีเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ